สวัสดีค่ะอยู่กับเกมยิงปลา Ocean King Jackpot นะคะทุกคนค่ะอยู่ค่าย Jili นะคะวันนี้น้องพกทุนมาที่800 บาทจ้ะเดี๋ยวเราจะขยับ bet กันไปที่ bet 4เลยแล้วกันทุกคนค่ะล็อกเป้าหมายไปเลยโอเคมาถึงก็ได้ก็เจอกับตัวดีดกีตาร์ไปเลยทุกคนเป็นตัวโบนัสนะคะเกมนี้นะคะอยู่ค่าย Jili นะคะ bet ขั้นต่ำอยู่ที่ 0.1 นะคะใครที่หาหน้าเกมนะคะไม่เจอสามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดสอบถามน้องแอดมินเข้ามาได้เลยอยู่กับเกมยิงปลาที่ช่อง e l a Channel เช่นเคยนะคะมาจ้าทุกคนค่ะไปกันต่อเลยโอ้โหลงฮิตซะด้วยลายตาทุกคนอยากให้เพื่อนเขาได้แจ็คพอตเสร็จก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราจะกดเกมกันต่อนะคะ ลายตาไม่ไหวเลยแม่แย่งซีนฉันหมดมาไปกันเลยทุกคนค่ะมาวอลคิงเข้ามาลูก โอ้โหฮิตไม่จบไม่สิ้นทุกคนลายตาเดี๋ยวรอสักครู่นะคะรอสักครู่นะจบยังจบได้ยังจบได้ยังขอกดที่ปลาปูระเบิดเลยละกันค่ะทุกคนค่ะ จบแล้วมาขอฉันบ้างละรอบนี้มา กีตาร์ดีดเข้ามาโอ้โหพลาดไปหนึ่งรอบกดปลาเล็กปลาน้อยกันไปต่อเลยค่ะมาจ้ารอบนี้โอ้ไม่มีใครแย่งยิงด้วยทุกคนค่ะโอเคสวยงามค่ะรอบนี้เป็นของเราจ้า โชะไปดีหนึ่งทีโอ้โหได้น้อยโชะไปอีกหนึ่งทีรอบละ60 70กับเบส4ทุกคนมาปังไปดีดไปยาวๆลูกดีดไปยาวๆอ้าวขึ้น200 300แล้วทุกคนดีดไปยาวๆดีดไปอีกดีดไปดีคอร์ดดีไปเลยลูก คอร์ดดีคอร์ด F เข้าไป คอร์ด F เลยรอบนี้ตั้มไปอีกยาวๆยาวๆเข้าไปขอต่อเนื่อง ต่อเนื่องอ้าว lock on ทุกคนค่ะ มาแต่แนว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 ฮิตเข้าไปฮิตเข้าไปฮิตเข้าไป เข้าไปอีกเข้าไปอีก ยาวยาวยาวไหลยาวไหลยาวตัวคูณทุกคนค่ะตัวคูณไหลยาวไหลยาวแต่แนวแต่แนวไหลยาวดีดกีตาร์ยาวๆไปอยากฟังเพลงอีก โอ้โห359ทุกคนค่ะ รอบนี้บวกขึ้นมา 2,260 ค่ะทุกคนค่ะจากทุน800ทำกำไรได้เร็วมากทุกคนค่ะอย่างที่น้องเคยบอกเกมนี้นะคะเวลาดูดเงินก็แป๊บเดียวค่ะเวลาได้ก็แป๊บเดียวเหมือนกันทุกคนสำหรับคนที่ทุนน้อย200 300แนะนำที่ bet 1 bet 2ก่อนนะจ๊ะมาไปกันต่อเลยทุกคนรอบนี้เราจะได้ไหมกดยาวๆเลยอ้าวโอ้โหพลาดว่ะทุกคนไม่ใช่เรา มาค่ะไปกันต่อค่ะสำหรับใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามนะคะสามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดใต้คลิปมาละได้เลยนะหรือว่า @bm79 นะจ๊ะฝากขั้นต่ำครั้งแรก100 บาทถอนไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn ค่ะฝากครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn เหมือนกันถอนก็ไม่มีขั้นต่ำนะคะทุกคนค่ะใครที่อยากลองเล่นเกมที่น้องเล่นอยู่นะคะสามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดเข้ามาได้เลยจ้าอ้าวมือไปโดนพายุไฟปังปุ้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 งปังปัง ได้ปืนสว่านมาทุกคนค่ะขอเฉียงแบบใกล้ๆละกันขอเฉียงแบบใกล้ๆละกัน ยาวไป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  ยาวไปยาวไป สว่านเกมเกมนี้ค่อนข้างที่จะยาวทุกคนค่ะนานนิดนึงเกือบนาทีอยู่นะมันเจาะเกือบนาทีอยู่นะคะ ทุน800ทำกำไรขึ้นมา 2,000 ทุกคนโคตรปังอ้าวแล้วเปลี่ยนด่านทุกคนเราไม่เคยได้สว่านช่วงเปลี่ยนด่านเลยอะมันจะหยุดให้เราไหมหรือว่าไปต่อทุกคนค่ะโอเคอยู่ในช่วงเปลี่ยนด่านนะคะสว่านเล่นงานต่อค่ะเล่นงานมันให้หนักลูกเล่นงานมันให้หนักเลยค่ะไปค่ะโอ้โหสว่านทำโลมาแตกทุกคนเกินปุยมุ้ยวอลคิงโอ้โหตูมอ้าวไม่ตูมเฉยอ้าวสวยเฮ้ยไม่ได้วอลคิงทุกคน มาไปกันต่อโอ้ได้สว่านมา548เลยค่ะทุกคนกำไรขึ้นมา 2,600 ค่ะ มาอ้าวสวยค่ะปลาปักเป้าสีชมพูคอมโบมา2ตัว3ตัว มาเรือเรือได้ไหมเรือได้ไหมอ้าวใครได้เราไหมโอ้โหเพื่อนได้เรือทุกคนค่ะแย่งกันยิงก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะมามังกรโอ้ยได้วอลคิงมังกรมาลูกมังกรเข้ามามังกรมังกรมังกรทองโอ้มังกรอ้าวลงผี วายไม่ใช่อ่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวน้องก็จะขอจบกำไรไว้เพียงเท่านี้ละกันทุกคนค่ะสำหรับใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามก็จิ้มลิงก์ปักหมุดเข้ามาได้เลยนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะน้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมาลายตาทุกคนมาลายตาช่วงที่ได้โบนัสเนี่ยถ้าเราไม่ได้อะแล้วคนอื่นได้อะมันจะลายตามากเราจะกดไม่รู้เรื่องนะคะทุกคนใครจะผ่านช่วงนี้ไปก็ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า